สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยว สวนหลังบ้านของหมู่บ้าน สวยไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นสวนหย่อมหลังหมู่บ้าน มีอามีห้องอ่านหนังสือ นี่ลมเย็นค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวยไหมคะ เข้าไปนั่งอ่านหนังสือได้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสนามเด็กเล่นด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ก็มานั่งเล่นเย็นๆ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ อันนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกาย พวกสวทั้งหลาย นี่ตอนเย็นจะมีคนมาเต้นทุกวันค่ะ เต้นแอโรบิก สวยไหมคะ คุณพารวยพามาเที่ยว พาเพื่อนมาเที่ยว เดี๋ยวพาเดินดูนะคะ พาเดินดู นี่ สวยไหมคะ อืมแผนกล้องไปให้ดูนี่ ต้นไม้สวย นี่ สวยไหมคะเพื่อนๆ ยังมีอีกหลายที่สวนหลังบ้านมีสี่ที่ นี่ สวยไหมคะเพื่อนๆเนี่ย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  ให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยไหมคะ อ้าวมีเสียงมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ด้วย คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ฟังบุญพารวยพูดก็พอแล้ว เป็นไงเพื่อนๆ ข้างในเข้าไปนั่งอ่านหนังสือเขาก็เปิดแอร์ให้ด้วยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ นี่แผนกล้องให้ดูนี่นี่ ให้ใกล้ๆให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ สวยไหมคะ เป็นหมู่บ้านใหญ่มาก ห้าหกร้อยหลังคาค่ะ นี่ สวยไหมคะ นี่พาดูใกล้ๆพาดูใกล้ๆพาดูใกล้ๆนี่ ถ่ายรูปสวยๆดูต้นไม้สวยๆเนี่ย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  แผนกล้องมาให้ดู สวยไหมคะ นี่ถ่ายใกล้ๆให้ดู ไม่อยากดูก็ต้องดูให้บุญพารวยนะคะ อืม อืม เพื่อนๆอยากมานั่งเล่นไหมคะ นี่มีแต่ต้นไม้ร่มเย็นค่ะต้นไม้ใหญ่มากเนี่ย นี่ นี่ต้นไม้ใหญ่ ตอนตอนนี้กำลังเย็นสบายค่ะ เย็นสบาย ต้นไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆดูสิดูสิดูสิเนี่ย เพื่อนๆดูนะคะ บุญพารวยก็ถ่ายได้ไม่สวยหรอกค่ะถ่ายเท่าที่ทำได้นะจ๊ะ นี่น่านั่งไหมคะนี่ เอียงไปช้าๆให้ดูค่ะ นี่ เป็นไงคะ เพื่อนๆเด็กตอนเย็นนี่คนเต็มเลยค่ะตรงเนี้ย ตอนเย็นก็จะมีคนมาเต็มไปหมดค่ะเนี่ยเต็มไปหมด โอ้ยมืดมืดต้องไปหาที่ไม่มืดนะคะ นี่ โอเคค่ะ นี่